สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสลด แล้วก็เอ่อน่าตกใจมากที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรานะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ปืนยิงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิตคาที่เลย เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ซึ่งก็มาจากสองแหล่งหลักๆ ก็คือบทความข่าวในเว็บไซต์ กับคลิปวิดีโอรายงานข่าวภาคสนามค่ะ เราจะมาลองประติดประต่อกันดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่สนใจของสังคมขนาดนี้
ใช่ครับ เพราะเรื่องนี้มันมีมิติที่เอ่อซับซ้อนกว่าค่าข่าวอาชญากรรมทั่วไปนะ มันไม่ใช่แค่คำถามว่าใครทำอะไร แต่มันเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้น เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมั่น การใช้อำนาจ แล้วก็อืมช่องว่างระหว่าง ผู้รักษากฎหมายกับประชาชน การวิเคราะห์ของเราวันนี้จะพยายามมองให้ลึกลงไปกว่าข้อเท็จจริง เพื่อทำความเข้าใจแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ลำดับเหตุการณ์กันก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมมา เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ ช่วงกลางวันแสกๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ประมาณเที่ยง สี่สิบ นาทีที่ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่ในอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราผู้เสียชีวิตคือคุณอัษฎาวุฒิบัวยาม หรือคุณไม้อายุ สามสิบ ปี เป็นพนักงานของปั๊ม ส่วนผู้ก่อเหตุคือ สิบตำรวจตรีวรวัฒน์ธนกิจอานันท์ชื่อเล่นว่าเพียว
เป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษด้วย ซึ่งก็เป็นหน่วยที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยนะครับ
แล้วลักษณะการก่อเหตุก็น่าตกใจมากค่ะ จากคำให้การของพยานที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณไม้ ชื่อคุณใจ เขาเล่าว่าตอนนั้นคุณไม้กำลังนั่งพักเล่นโทรศัพท์อยู่
ครับ แถวแถวหัวจ่ายน้ำมัน
ใช่ค่ะ แล้วจู่ๆสิบตำรวจตรีวรวัฒน์ก็เดินตรงเข้ามา แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ถึงสี่นัด
โดยที่ไม่มีการพูดคุยกันก่อนเลย
ไม่มีการพูดคุย ไม่มีสัญญาณเตือนหรือว่าทะเลาะกันก่อนเลยแม้แต่น้อยค่ะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก
โห คือมันเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันมากๆอ่ะ
ใช่ค่ะ ในที่เกิดเหตุตำรวจก็พบปลอกกระสุนสี่ปลอก ส่วนสภาพของคุณไม้ก็คือเสียชีวิตทันที มีบาดแผลถูกยิงที่อกซ้าย อกขวา แล้วก็ต้นขาซ้าย การยิงเข้าที่หน้าอกถึงสองนัดนี้มัน
มันบ่งบอกถึงเจตนาที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ดูเหมือนไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นการตั้งใจอย่างชัดเจนเลย
อืม จุดนี้น่าสนใจในเชิงวิเคราะห์มากครับ ลักษณะของการโจมตีที่รุนแรงกระทันหันแบบนี้ มันชี้ให้เห็นถึงความตั้งใจที่แน่วแน่ อาจจะมีการคิดมาก่อนแล้ว ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดจากการโต้เถียงที่บานปลาย
ค่ะ
จำนวนกระสุนกับตำแหน่งที่ยิง มันตอกย้ำเจตนาที่ต้องการให้ถึงแก่ชีวิต ไม่ใช่การยิงขู่ ซึ่งความเลือดเย็นของการกระทำนี่แหละครับ ที่เป็นชนวนแรกเลย ที่จุดความสนใจของสังคม
การลงมือที่โหดเหี้ยมขนาดนี้มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาดูเลยนะคะว่า คนสองคนนี้เป็นใครกัน มีความหลังอะไรกันหรือเปล่า พอไปดูฝั่งผู้เสียชีวิตคือคุณไม้เนี่ย ภาพที่ออกมาจากทั้งบทความและคลิปวิดีโอคือ เป็นภาพของคนดีคนหนึ่งเลย
ครับ
คุณแม่ของคุณไม้คือคุณยุพาพรก็อยู่ในอาการเสียใจอย่างหนัก ร้องไห้แล้วก็ถามซ้ำๆว่าทำไมลูกชายคนเดียวของเธอต้องมาเจออะไรแบบนี้
ลูกชายเป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ท่านยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือขัดแย้งกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย
ซึ่งก็ตรงกับที่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้
ข้อมูลกับนักข่าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณรีสิงห์แก้ว ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าคุณไม้เป็นคนนิสัยดี ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมอะไรเลย
ค่ะ ภาพของคุณไม้ที่ถูกฉายออกมาคือเป็นคนธรรมดาที่ตั้งใจทำงาน แต่ในทางกลับกันผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจตรีวรวัฒน์ดึกเพียว เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังอยู่ในราชการ แล้วยังสังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษด้วย
ตอนเกิดเหตุก็คือกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงวันหยุด
ใช่ค่ะ และที่น่าสังเกตคือตำรวจตามไปจับกุมตัวเขาได้เร็วมาก ไม่ถึงชั่วโมงหลังก่อเหตุเลย
พอเราเอาข้อมูลของคนสองคนมาวางเทียบกันแบบนี้ มันมีจุดที่น่าสนใจมากครับ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบโปรไฟล์นะ แต่มันคือการที่สังคมเลือกที่จะเอ่อเชื่อเรื่องเล่าของคนธรรมดาที่ถูกกระทำมากกว่าคำให้การของผู้มีอำนาจทันทีเลย
อ๋อ
นี่คือภาพสะท้อนของความไว้วางใจที่อาจจะพังทลายลงไปแล้ว แล้วก็ยังมีอีกจุดเล็ก ๆ ที่คนพูดถึงเยอะมากในโซเชียลคือ ชื่อเล่นของผู้ก่อเหตุเพียว ที่แปลว่าบริสุทธิ์นะครับ
กลายเป็นเรื่องที่คนเอาไปพูดในเชิงเสียดสีไปเลย
ใช่ครับ มันกลายเป็นตลกร้ายไปเลย
พอเราเห็นแล้วว่าฝั่งหนึ่งคือคนธรรมดาที่ใครๆก็บอกว่าเป็นคนดี อีกฝั่งคือตำรวจที่มีอาวุธและลงมืออย่างโหดเหี้ยม คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แรงจูงใจคืออะไร
ครับ จากข้อมูลที่ตำรวจเปิดเผยเบื้องต้น ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนยิงจริง โดยใช้ปืนขนาดจุดสามแปด แล้วก็อ้างเหตุผลว่ามีเรื่องบาดหมาง มีปากเสียงกันมานานแล้ว เป็นความแค้นส่วนตัวครับ แต่นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นปมปริศนาที่ใหญ่ที่สุด เพราะคำกล่าวอ้างที่ว่ามีปากเสียงกันมานานแล้ว มันขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงเลย
ขัดกับคำยืนยันของทุกคนที่อยู่รอบตัวผู้เสียชีวิต
ใช่ครับ ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนร่วมงานที่ปั๊ม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยรู้เรื่องความขัดแย้งนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็นทั้งสองคนมีเรื่องกันด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือส่วนที่มันแบบว่าไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง ทั้งในบทความแล้วก็ในคลิปข่าวก็ระบุตรงกันว่า ผู้ก่อเหตุไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเลย
บอกแค่กว้างๆ
ใช่ค่ะ บอกแค่ว่าเป็นความแค้นส่วนตัว ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆตามมาเลย ว่า ถ้าแค้นกันมานานทำไมเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกันทุกวันถึงไม่เคยเห็นสัญญาณอะไรเลย
และเป็นคำถามที่สำคัญมากด้วยครับ เพราะมันเปิดความเป็นไปได้ออกมาสองทาง หนึ่งคืออาจจะมีความขัดแย้งลึกๆบางอย่าง ที่ไม่มีใครรู้จริงๆ ซึ่งตำรวจต้องไปสืบสวนต่อ หรือ สอง คือแรงจูงใจที่ผู้ก่อเหตุอ้างนั้น อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
อาจจะเป็นการกล่าวอ้างขึ้นมาเพื่อปกปิดอะไรบางอย่าง
อาจจะซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งแหล่งข่าวเองก็ตั้งข้อสังเกตทำนองเดียวกันว่า เรื่องนี้อาจจะมีอะไรมากกว่าแค่การมีปากเสียงกันธรรมดา ความคลุมเครือของแรงจูงใจนี่แหละครับ ที่ทำให้สังคมให้ความสนใจและตั้งคำถามกับเรื่องนี้อย่างมาก
พอเรื่องราวมันเต็มไปด้วยข้อกังขาแบบนี้ ผลที่ตามมาแล้วก็ปฏิกิริยาจากสังคมก็เลยเข้มข้นมากนะคะ ในส่วนของการทำงานของตำรวจเอง ก็ต้องยอมรับว่าทีมตำรวจสภ.สนามชัยเขตทำงานได้รวดเร็วว่าจริง
ครับ อันนี้ต้องชมนะ
ๆค่ะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ออกมายืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการช่วยเหลือกันแน่นอน
การจับกุมที่รวดเร็วถือเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ดีและถูกต้องครับ มันแสดงถึงประสิทธิภาพในการทำงาน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือปฏิกิริยาของสังคมที่สะท้อนออกมา ซึ่งมันแทบจะสวนทางเลย
ส่วนทางยังไงคะ
คือการจับกุมที่รวดเร็วไม่ได้ทำให้ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นเลยครับ กลับกันมันถูกมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ ดิฉันเข้าไปดูในฟอรัมสนทนาออนไลน์ หลายความเห็นก็แสดงความกังวล ตกใจกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าตำรวจคลั่งที่เกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นและเห็นได้ชัดมาก คือกระแสความไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมค่ะ
อืม
หลายคนคาดการณ์ไปล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวคดีก็อาจจะจบลงด้วยการอ้างว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิต หรือไม่ก็จ่ายเงินเยียวยา แล้วก็ย้ายตำรวจคนนี้ไปที่อื่น จากนั้นเรื่องก็จะเงียบไป
ความคิดเห็นเหล่านั้นน่ากลัวมากนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงบาดแผลเรื้อรัง ความไว้วางใจที่มันแตกสลายระหว่างประชาชน กับผู้บังคับใช้กฎหมาย มันแสดงให้เห็นว่าสังคมมีภาพจำฝังหัวไปแล้วว่าเอ่อเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะได้รับการปฏิบัติที่ผ่อนปรนกว่าคนทั่วไป
ซึ่งเป็นภาพจำที่อันตรายมาก
อันตรายและบั่นทอนหลักนิติธรรมอย่างรุนแรงเลยครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่หมวนราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยค่ะ คือเรื่องท่าทีของตำรวจบางนายในที่เกิดเหตุ มีการตั้งข้อสังเกตจากคลิปวิดีโอ
อ๋อ เรื่องที่เห็นตำรวจยิ้มแย้มหรือหัวเราะในที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งในคลองนั่งทั้งในคลองเน้งป้ายคลิปข่าวเลย ภาพนั้นสร้างความไม่พอใจ และความโกรธแค้นให้ผู้คนอย่างมหาศาล
ประเด็นนี้อันตรายที่สุดเลยครับ เพราะมันเปลี่ยนจากความไม่เชื่อมั่นในระบบ กลายเป็นความรู้สึกโกรธแค้นต่อตัวบุคคลโดยตรง
ค่ะ
ไม่ว่าข้อเท็จจริงเบื้องหลังภาพนั้นจะเป็นยังไงนะ แต่ภาพที่ปรากฏออกมาสู่สาธารณะ มันถูกตีความไปแล้ว ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิต ไม่เห็นอกเห็นใจครอบครัวของเขา
มันเหมือนตอกย้ำความรู้สึกพวกเดียวกันเข้าไปอีก
ใช่ครับ และมันก็ทำให้ช่องว่างของความไว้วางใจที่มันกว้างอยู่แล้ว ทางออกไปอีก จนแทบจะเชื่อมกันไม่ติดแล้ว
พอรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันมันเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นมากเลยนะคะ เรามีเหตุการณ์ฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยผู้บังคับใช้กฎหมาย
ครับ
มีเหยื่อที่คนรอบข้างยืนยันว่าเป็นคนดีขยันทำมาหากิน
มีแรงจูงใจที่ยังคลุมเครือมาก
และสุดท้ายคือปฏิกิริยาของสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อมั่นและความโกรธแค้น แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราคะ
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ แน่นอนว่าการสืบสวนของตำรวจจะมุ่งไปที่การหาข้อเท็จจริง และแรงจูงใจ ซึ่งนั่นคือกระบวนการที่เป็นทางการ
ค่ะ
แต่เรื่องราวที่แท้จริงที่สะท้อนผ่านแหล่งข้อมูลต่างๆ มันคือช่องว่างขนาดมหึมาที่อยู่ระหว่างกระบวนการนั้น กับความรู้สึกของสาธารณชน สิ่งที่เกิดขึ้นมันได้ก้าวข้ามจากการเป็นแค่คดีฆาตกรรมหนึ่งคดี ไปสู่การเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของความเชื่อมั่น ที่สังคมมีต่อองค์กรตำรวจไปแล้วเรียบร้อย
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ
และผมอยากจะทิ้งทางด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ครับว่า นอกเหนือจากการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้คำถามที่ใหญ่กว่าที่เหตุการณ์นี้บังคับให้สังคมต้องขบคิดก็คือ เราต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ ในเมื่อดูเหมือนว่าสังคมได้เขียนบทสรุปและตัดสินตอนจบของเรื่องนี้ไปแล้ว ก่อนที่การสืบสวนจะสิ้นสุดลงเสียอีก
ลึกในวันนี้ก็คงต้องจบลงตรงนี้ ถ้าชอบการพูดคุยที่ลงลึกในรายละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ